เอาละครับ หลังจากได้เห็ดมาก็ ทำการล้างนะครับ ตอนนี้ก็หมายถึงคัด คัดแยกตัดขาออกแล้วก็เลือก ให้ชัดเจนนะครับว่าเห็ดที่ได้มาเนี่ย มันเป็นเห็ดที่บ่มีพิษแน่นอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะล้างให้สะอาดเลยนะครับเอาใส่กะละมังใหญ่นี่เท่ากัน อันนี้เป็นผลงานของมื้อ ล่าสุดนี่แหละครับ ล้างเลยกันน้ำแรกถัดมาก็ต้องมา ให้น้ำที่สองอีกนะครับ โอเคนะครับมันจะมีอยู่ สามสี่ ขั้นตอนนะครับกว่าสิได้เก็บแพ็คใส่ โอ้เหลืองงามตัวละครับพี่น้อง อ้าวครับผม ครับ อ้าวขั้นตอนต่อมาหลังจากล้างเสร็จก็จะได้ประมาณนี้แหละครับอืม อันนี้เห็ดมันปูไอ้ยายเพิ่นอยากกินก็เลยเก็บมาปกติบ่เก็บมา อืมก็เลยเก็บมาให้ยายเพิ่น เดี๋ยวกาเอ่อขั้นตอนต่อไปก็จะไปทำการทำให้สุกนะครับ ทำให้สุกแล้วก็เก็บ ไว้ในช่องฟิตของตู้เย็นไว้ให้ลูกหลานต่อไปอ่าโอเคครับเดี๋ยวนี้จะขั้นตอนที่สอง ครับผม อ้าวครับ อันนั้นก็เอามา ต้ม เฮ็ดให้สุก อาจจะปรุงนิดหน่อยเลยก็ได้ครับปรุงพร้อมกินเลยก็ได้ อืม นะครับ ภาพที่เรา เอาไปต้มให้สุกแล้วก็สิประมาณนี้แหละครับ จะปรุงแต่งรสชาติไปเลยคือจั่งเราสิแกงเห็ดนี่ล่ะ ก็บ่ได้ใส่ผักบ่ได้ใส่พริกบ่ได้ใส่แนวอื่นนั่นนะครับใส่เกลือใส่อันนี้บ้าง เติมแต่งไว้แล้วครับพอให้เย็นก่อนครับตอนนี้ ก็สิได้บรรจุ ใส่ถุงอีกเทื่อหนึ่งครับ อ้าวนี่แหละครับ เสร็จแล้วก็มาบรรจุ ใส่ถุงห่อนนะครับ แล้วก็อ่านี่ใส่หม้อนึ่ง <laughs> ใส่หวด เออ หวดหน่อยติ๊กลิก ใส่หัวนี่ก็จะเป็นหนึ่งอีกเทื่อนึงครับเอาไปขาเชื้อ อืม ครับ ไปโอ้ทีมงาน แผนก ทำอาหาร เออตุนอาหารเขาเอิ้น ครับอ้าวนี่ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากนึ่ง เปิด แล้วก็เปิดไว้ก่อนแล้วก็ปิด เรียบร้อยนะครับ รอให้เย็น อ่ามันเย็นแล้วก็ ใส่ช่องฟิตได้เลยครับบาด เอาละครับ อืม ใส่ซ่องฟิต เย็นจอยจอยบาดนี้ เตรียมส่งมอบพุ่นละ <laughs> อ้าวอันนี้เป็นซุ่มหามาได้แต่เทื่อก่อนๆล่ะครับเนี่ย หลายขอดหลายมัดอยู่ <laughs> ฝากลูกฝากหลาน โอ้ยเมื่อผู้หาก็ใส่มันโหด แต่ละตนมืออ่ะหมดขบวนการครับ เหลือแต่ญาติพี่น้องมาเลยครับ ฝากกัน ครับผมสิ้นสุดการเดินทางของเห็ดครับ จากป่า มานอนแอ่งแม่งอยู่ในซ่องฟิตนี่แหละครับ พี่น้อง <laughs>